ผมไม่ได้เป็นทหารคืออย่างนี้ลูกไอ้หนูไม่เข้าใจทหารพรานเนี่ยนะคือเริ่มต้นทหารพรานก่อนนะก่อกำเนิดทหารพรานเนี่ยนะครับ ทหารพรานไม่ใช่ข้าราชการทหารนะ เริ่มตั้งแต่น่าจะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับตอนนั้นเนี่ย เรากำลังรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่นะครับแล้วก็ กำเนิดทหารพรานนี่ เขาก็เอาอาสาสมัครนะครับ อาสาสมัคร รับอาสาสมัครนะครับ จะเกกมะเลกเกเรจะเป็นนักเลงจะเป็นมือปืนอะไรนะครับ เขาก็ จัดตั้งทหารพรานนะครับ นะครับจัดตั้งทหารพรานขึ้นมานะครับ แล้ว เขาก็เอาเกลือจิ้มเกลือนะครับฝึกใช้ยุทธวิธีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ มีย่องสูงย่องต่ำนะครับมีคลานนะครับและใช้อาวุธปืนแทนที่จะใช้ เอส เค สมัยก่อนใช้ เอส เค สามสิบสาม กับ เอ็ม สิบหก ทหารพรานจะใช้อาก้าเหมือนกับผกคเลยนะครับ เหมือนกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และยุทธวิธีของทหารพรานคือยุทธวิธีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ นะครับ ทหารพรานยุคแรกๆใจแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ